ถามสิ คุยแล้ว อ่ะไปนะคะ อ่ะมา มาพี่เน่ช่วงนี้ก็คือรับงานในไทยนี่คือเยอะมากเลยนะลูกเนาะ
ไทยเยอะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็จริงๆรายการช่วงจบแล้วก็เดี๋ยวมีกลับไปจีนปลายเดือนนี้ค่ะใช่
เออ
อืม
กลับ
เอาคือ
จะมี
ไปยาวไหมคะ
ไม่น่าจะยาวมากค่ะใช่มีไปโปรโมทอัลบั้มไม่ใช่อันนั้น
ไปเช้าเย็นกลับ เร็วไป
สั้นเกิน
สั้นไป
ไม่เนาะ
อันนั้นสั้นไปมีไปโปรโมทอัลบั้มค่ะ
อ๋อก็คือฝั่งหนูก็คือตอนนี้จะมีงานเพลงถูกไหมคะที่เราจะไป
อ่า
ใช่ค่ะเป็นหลักเลย
โปรโมท
อืม
งานแสดงอะไรตอนนี้มันมีดีลมีอะไรปะ
ไม่มีไม่มีหนูไม่รับเลยค่ะหนูรับแต่งานเพลงใช่
มาบ้างยัง อ๋อจริงเหรอ
เออทำไมเราถึงไม่รับ
ทำไมอ่ะ อืม
ด้วยที่บทยังไม่ใช่ด้วยแล้วก็
เออ
หนูทำ MV แล้วหนูก็เล่นใน MV หนูเองนั่นแหละ
อ่าไปแสดงในนั้นเอา
<chuckles> ก็แสดงในนั้นเอาใช่
เออ
ไม่คิดถึงงานแสดงเหรอเนเน่
ก็ จริงๆอะบอกตรงๆไม่ค่อยรู้จักพวกพี่ๆด้วยค่ะเราก็เลยไม่รู้ว่าที่เข้ามานี่คือแบบว่าดีหรือว่าไม่ดี
อืม อ๋อ
อืม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ คือแสดงว่าเรางานแสดงที่เข้ามาในนี้ก็คือไม่ได้รับเลยฝั่งนู้นที่เขาติดต่อ
ใช่ค่ะใช่ยัง
อืมไม่
แต่ทางไทยเองล่ะมีไหมแบบ
ทางไทยจะมีไหมลูก
การแสดงงานแสดง
การแสดงไม่ค่ะยัง
ก็ไม่รับ
เหมือนกันเลย
ก็ยังเหมือนกันใช่หนูลุย
คือถ้าเป็นได้การแสดงในนี้ตอนนี้คือไม่รับเลย
ใช่หนูลุยงานเพลงอย่างเดียวเลยใช่
อ๋ออยากโฟกัสงานเพลงให้เยอะกว่าค่ะช่วง
อืม
ด้วยค่ะเพราะอย่างเช่นอย่างที่จีนเวลาเรารับงานแสดงคือมันต้องไปถ่ายยาวเลยเขาจะแบบว่า
นี้หรือว่า
อืม
ไว้3เดือนเลยก็คืออยู่ยาวแล้วห้ามออกมาข้างนอกจะไม่เหมือนที่ไทยที่เราสามารถวิ่งงานได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยของจีนคือ
อืม
อืม
ต้องไปอยู่กองยาวก็คือ3
อืม
อืม
เดือนเหมือนหายเข้าป่า
เออ
ใช่ใช่
หายจากโลกนี้ไปเลย
หายจากเราเลยใช่ใช่ก็เลยยังไม่พร้อมที่จะหายไปขนาดนั้นด้วยค่ะ
เออ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าช่วงนี้ก็คือ passion เราอยู่กับงานเพลงเลย
งานเพลงค่ะหนูเพราะว่าหนูรู้สึกว่างานเพลงมันสามารถใส่ความเป็นตัวเองได้ไปได้เต็มที่หรือว่าถ้าหนูอยากจะแสดงหนูก็จะไปแสดงใน
อ่า
MV ตัวเองที่หนูเขียนบทเองกำกับเอง
อ๋อ
อะไรอะไรอย่างนั้นเอง
หนูสามารถควบคุมทุกอย่าง
บทที่แบบ
ใช่หนูสามารถควบคุมทุกอย่างได้หนูสามารถควบคุมมุมหน้าหนูได้ว่าแบบมุมซ้ายจะหล่อนะคะอะไรอย่างเงี้ย
ได้ เออ
เออ
แบบว่าโอเคแสงจากไฟฝั่งซ้ายนะคะอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ
เออ
แต่ MV หนูออกมาก็จะแบบว่าสวยซ้าย
เออ
อ่าเน้นฝั่งซ้าย
ในฝั่งซ้ายอย่างเดียว
เอา เออแล้วแบบแล้วแบบนี้ถ้าคนแบบต้องการให้เนเน่เล่นจริงๆต้องแบบ
เออ
ต้องยังไงดี
บทบาทแบบ
ต้องยังไง
หนูคิดว่าก็ต้องคุยกันจริงจังใช่ว่า
อืม
เออ
พี่เป็นใครหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะหนูเป็นคนที่แบบติดตามน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยอะไร
อ่า
เออ
ก็เลยแบบว่า connection น้อยค่ะบอกตรง
อืม
หรือถ้าสมมติงานแสดงเข้ามาแล้วเขายื่นเขาเสนอว่าเนเน่พี่ให้กำกับเองดูแสงเองเลย
หนูเหนื่อยกว่าเดิมนะคะ
หันซ้ายเข้าเลย
ที่ลงทุนให้ที่ลงทุนให้เอาเงินไปเลยหนูไปลงทุนเองทำเอง
เออ อย่างนั้นเอาอย่างถ้าอย่างนั้นเอาใช่ไหม
ก็น่าสนใจก็น่าสนใจ
เหนื่อยเกิน
เขียนเองกำกับเองได้อยากลองเหมือนกัน
เออแต่ว่าหนูเคยชิมลางมาแล้วแสดงว่าประสบการณ์หนูรู้แล้วว่าหนูชอบอะไรไม่ชอบอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ค่อนข้างรู้ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้แบบจำกัดตัวเองขนาดนั้นว่าเราจะไม่รับเลยอะไรอย่างงี้ใช่แค่แบบรอ
เออ
รอเบื้องบนอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ
รออะไรเหมาะ
เออ
เจาะ
ทุกวันนี้ก็คือนอกจากงานเพลงแล้วก็ธุรกิจก็ทำด้วย
ก็ด้วยค่ะก็ด้วยควบคู่กันไป
เออ เป็นยังไงคะร้าน ขนมของเราที่มันโด่งดังจนคนแย่งกันกินทั้งประเทศ
ขนมเค้กค่ะไม่ใช่ครก
เค้ก
ขนมขนมขนม
โอเค
เค้ก
อันนี้พี่เขาบอกขนมครกหนูก็งง
ไม่ขนมขนม
ก็ไปเรื่อยๆค่ะยังต้องสั่งจองกันข้ามเดือนกันอยู่คนก็ยังอยาก
อืม
เออ
กินตลอดก็ดีใจแล้วก็พยายามคุมสูตรให้มันอยู่ quality อะเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนขึ้นแล้วมัน
อ่าอ่า
อืม
ทำให้เวลาเราขนส่งอะเค้กมันโดนอากาศร้อนอะแล้วมันจะแบบมีความละลายหรือว่า
อ่ามันละลาย เออ
ได้ไปแล้วรสชาติมันไม่เหมือนที่เคยทานบ้างก็มีอันนี้เราก็
อืม
อ๋อ
พยายามคุมให้มันอยู่ใน quality เดิมอยู่ค่ะค่อนข้างยาก
มีการเปลี่ยนเขาเรียกปรับปรุงอะไรยังไงให้มันแบบเขาเรียกว่าให้มันควบคุมคุณภาพอย่างที่เราบอกป่ะ
เช่นอย่างเช่นเค้กลอดช่องที่ทุกคนได้ทานกันอย่างเงี้ยแบบว่าถ้าเราอยู่ในอากาศเย็นนะคะมันจะรสชาติปกติไม่ได้หวานมากแต่พอมันละลายมันร้อนเนี่ย
เออ เออ
มันร้อนมันจะหวาน
น้ำตาลโตนดมันอะมันเริ่มละลายแล้วมันจะทำให้เรากินแล้วรู้สึกว่าอุ้ยหวานจัง
อืม
อ่า
ใช่หนูก็ต้องแบบว่าโอเคงั้นลดหวานเพื่อที่กันแบบเวลามันละลายแล้วมันจะได้รสชาติปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆใช่
เออ
อืม
ใช่
จริงๆมันมีคิดอยากจะเปิดเป็นร้านเป็นอะไรอย่างงี้เลยไหมไม่แบบเป็น
จริงๆอืม
คิดคือหนูคิดว่าอยากเป็นเปิดเป็น
คาเฟ่
pop up store
อ่
อืม
แบบว่าเปิดที่ห้างนี้สัก
า อ่า
หนึ่งอาทิตย์เปิดห้างนี้หนึ่งอาทิตย์
แล้วก็ย้ายไปเรื่อย
จะย้ายไปเรื่อยๆเพื่อที่คนจะได้มากินคนตามจังหวัดนั้นก็จะได้มาลองกิน
ๆเออ
อ่า
หรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะ
ในต่างจังหวัดจะมีโอกาสได้ทานไหมเน่
ก็ตอนนี้ก็สั่งเอาก่อน
สั่งจากกรุงเทพไปอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ใช่ค่ะใช่มีส่งต่างจังหวัดค่ะ
เออแล้วมัน
อ๋อ
quality มันก็ได้อยู่เนาะ
เออ
ได้อยู่เพราะว่าขนส่งแบบว่าส่งเหมือนแบบมีตู้เย็นใช่
เป็นรถเย็นปะ
อ่
เลยใช่ส่งถึง
อ๋อ
า
บ้านเลย
เออ
ไปทั้งตู้เย็นเลย <laughs> ใช่
ตู้แช่ก็
<laughs>
ตู้แช่
เขาจะเหมือนเป็นรถตู้แช่ห้องเย็นห้องเย็นใช่
ห้องเย็นห้องเย็นไปตู้ห้องเย็นเออ
เออ
ใช่คุม
รู้สึกไงที่ ธุรกิจเราจู่ๆมัน mass boom ขึ้นมาเห็นแฟนๆหลายคนบอกว่าเอ้ยจริงๆมันอร่อยมานานแล้วนะแต่คนเพิ่งมารู้จักอะไรเงี้ย
ใช่จริงๆขายมาเป็นปีแล้วค่ะแต่ปีที่แล้วแต่หนูกลับจีนมาใหม่ๆทำกับพี่เติ้ลสองคนใช่แต่ว่าด้วยที่หนูเป็นคนไม่อยากจะดูเป็นดาราขายของอ่ะหนูอยากให้ของมันดังด้วยตัวมันเองแล้วมันอร่อยของมันเองแล้วมันก็ไปเองอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ทำการตลาดใดๆเลย
เออ อ๋อ เออ
ค่ะ
การตลาดอย่างเดียวคือโอเคไปกองไปถ่ายแล้วก็ไปยื่นให้คนในกองทาน
ไปยื่นให้เขาให้ได้ชิมก่อน
ใช่ถ้าชอบก็คงซื้อต่อเองแหละอะไรก็จะเป็นอะไรก็พูดต่อกันมาค่ะซึ่งวันนี้ก็ดีใจที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะคนก็จะแบบว่า
อืม อืม
เค้กของแน่ๆเหรอเพิ่งรู้
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบดีใจจังเลยที่มันไม่ใช่แบบว่าเค้กดาราขายอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเรารับมือกับ feedback ยังไงเนี่ย
รับมือกับ feedback ยังไงมันก็จะมีทั้งที่แบบว่าเขาคอมเมนต์แบบทานบ้างหวานไปบ้าง
อืมอืม
ค่ะ
หรือข้อเสียหรืออะไรบ้างๆเราก็ค่อยๆปรับปรุงค่ะแต่จริงๆก็แบบบอกทุกคนว่าเราจริงใจต่อการขายมากใช่เพราะหนูก็อยากให้ทุกคนได้ทานสิ่งที่อร่อย
อืม เอออ่ะเรียกว่าพัฒนาอะไรอีกไหมคะจะเปิดขยับขยายเป็นอะไรแบบไหนอีกไหมคะ
อืม
ก็ pop up store แหละที่คิดอยู่ค่ะใช่ใช่
อ่า
พี่มิกก็มาช่วยรีวิวให้ด้วย
ค่ะ ใช่มีพี่มีมาช่วยรีวิวให้ด้วยแหละ แล้วก็อยู่กับพี่สาวสวยก็ขอบคุณที่ทำให้ร้านเราดังขึ้นมาได้เพราะพี่ๆเลยนะคะขอบคุณมากจริง
ให้ขอบคุณกับตัวเขาหรือยัง
เออ
ๆขอบคุณกับตัวเขาแล้วก็ส่งไปให้เขาทานด้วยที่บ้านเขาทานแต่พี่มีเขาชอบมากเลยนะพี่มีเขาแบบว่าทักมาขอตลอดเลยอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ส่งไปให้เขาค่ะใช่
เดี๋ยวนะขอบคุณนะคะ
ค่ะก็ฝากเพลงใจว่าใช่ที่ทำกับน้อง
ไป
Proxie ด้วยค่ะเป็นโปรเจกต์ของ
อ่า
Pepsi นะคะ ก็จะเดี๋ยวจะมี MV ออกมา แล้วก็มีเพลงของหนูเองด้วย ที่จะออกวันที่ 2 เดือน 5 นี้นะคะเอก MV หล่อมาก
เอ
ใคร
อ spoil ได้ไหม
เพลงมีชื่อว่า
spoil ได้ไหม
ไม่ได้บอกไม่ได้
อักษรย่อว่
อักษรย่อ
เดี๋ยวไม่ลุ้น
า
อักษรย่อว่า
เป็นพระเอกแถวๆเนี้ยแหละ
เออ
ใช่ก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะโทษทีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ